สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการแก้ปัญหาฉุกเฉินเฉพาะหน้านะครับ บางทีนะครับ สายชาร์จโทรศัพท์ของเราเนี่ยเมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับ หรือว่าเราใช้งานแล้วเนี่ยมันปริมันแตกมันมีรอยแยกนะครับ จนทำให้เห็นเส้นทองแดงนะครับของสายไฟหรือว่ามีสายไฟเส้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ มันมีรอยปริรอยแตกหรือว่าเราต่อสายไฟใหม่แล้วเราไม่มีเทปพันสายไฟนะครับ เราไม่มีอุปกรณ์ในการพันสายไฟ แต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในตอนนั้นนะครับ เราก็สามารถ แก้ปัญหาได้ด้วยวิธีการแบบง่ายๆนะครับ เราลองหา ฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ เป็นขวดน้ำดื่มน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นผ้าเทปนะครับ ในการ พันสายไฟนะครับนี่อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับนี่เพราะว่าเราเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะ ใช้ฝาขวดเนี่ยนะครับ มา พันสายไฟเป็นเทปแทน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการก็ง่าย ๆ เลยครับผม เราอาจจะต้องมีคีมมีอะไรที่ต้องมาจับสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำการ ลนไฟนะครับ หาไฟแช็กมาสักอันหนึ่งนะครับ เราลนไฟเลย นะครับ นี่ เมื่อเราลนไฟแล้วเนี่ย ตัวฝาขวดมันจะละลายนะครับ นี่ ละลายเป็นยางเหนียวอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ถ้าเดี๋ยวเราลองนะครับ เวลาเราพันนะครับ ก็พันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ม้วนเป็นเกลียวตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่ ต้องเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะแห้งมันจะเย็นไวนะครับ นี่ เย็นแล้ว ครับ แล้วก็ถ้าไม่พอก็เราก็ทำใหม่ครับผม พวกพลาสติกเนี่ยก็เป็น อะไรก็ได้นะครับ นอกเหนือจากฝาขวดนะครับ นี่ แล้วก็ พันได้นะครับนี่ แล้วก็สามารถลนให้มันอ่อนตัวแล้วก็ทำการปรับแต่งนะครับปรับแต่งได้เลย ก็ปรับแต่งนะครับเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในการใช้ฝาขวดน้ำอัดลมนะครับ ละลายแล้วก็เอามาพันสายไฟ แบบนี้นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีเลยทีเดียวนะครับบางทีมีสายอย่างนี้ถ้าเอาสกอตเทปพันบางทีมันก็หลุดมันก็ไม่อยู่นะครับก็ลองใช้แบบนี้ดูก็ได้นะครับนี่ บางทีเกิดปัญหา ไฟรั่วอะไรเนี่ยตามตลาดน้องตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีผ้าเทปเลยนะก็ใช้นี้อันนี้กันน้ำได้นะครับนี่กันน้ำได้แล้วก็เมื่อเราได้มีสกอตเทปพันสายไฟก็เราก็เอามาพันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอเทคนิคง่ายๆนะครับจากฝาขวดน้ำอัดลมเนี่ยนะครับมาทำเป็น ผ้าเทปนะครับนี่พันสายไฟตรงนี้นะครับโอเคนะครับขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ